ประมาณ สาม วันนะคะอาการปัสสาวะค่ะที่มันโหบ่อยมากๆ ลดลงนะคะพันค่ะชัชจิรารัตนโสพลนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะพี่พันธ์อะเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพเลยค่ะ แต่นะคะเป็นคนที่อยากหาตัวที่มันช่วยในเรื่องของความงาม จากภายในสู่ภายนอกค่ะ พี่พันธ์น่ะมาเจอน้องคนนึงค่ะเขาได้มาลองกินสมุนไพรที่นี่นะคะ พอเขากินปุ๊บเขาสวยเลยค่ะ พี่พันธ์ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะ เริ่มกินเลยค่ะ สมุนไพรตัวนี้ค่ะ ประมาณ สาม วันนะคะพอพี่พันธ์เริ่มกินปุ๊บเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของอาการปัสสาวะค่ะที่มันโหบ่อยมากๆนะคะ ต้องตื่นปัสสาวะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยลดลงนะคะแล้วทำให้พี่พันธ์หลับลึกหลับสนิทค่ะ ตื่นมาแล้วมันไม่เพลียนะทำให้สดชื่น แล้วที่สำคัญริ้วรอยลดลง แล้วก็ฝ้าจุดด่างดำอะค่ะมันลดลงนะคะเขาเรียกว่าเหมือนสุขภาพข้างในค่ะแล้วสู่มาข้างนอกเลยค่ะ มีคนน่ะรอบตัวจะถามเลยค่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมดูสวยดูเด็กลง ผิวว่าจะมีออร่าและหน้าสดใสมากๆเลย มันเหมือนย้อนวัยอะค่ะ แล้วก็สามีที่บ้านนะคะมีปัญหานะในด้านของเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะซึ่งมาดื่มนะคะสมุนไพรเหมือนกันค่ะแล้วดีขึ้นค่ะ ใครที่อยากสวยสุขภาพดีนะคะพันแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ลองเลยค่ะ ดีจริงๆค่ะ